วันนี้ณบ้านเลขที่ 23 บ้านกระแซงพัฒนา หมู่ที่ 12 ตำบลกระแชง อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจได้มีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ครอบครัวนางสมัยแก้วคำรอดอาศัยอยู่บ้านเลขที่ดังกล่าวซึ่งประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2567 เนื่องจากบ้านเลขที่ดังกล่าวอยู่ที่บริเวณเหตุเกิดเหตุเพลิงไหม้จึงได้รับความเสียหายทั้งหลังแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและไม่มีผู้เสียชีวิตการได้รับสิ่งของพระราชทานอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นโดยที่ผ่านมาหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษอาทิสำนักงานเหล่ากาชาดชมรมแม่บ้านมหาดไทยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ว่าการอำเภอขุขันธ์ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและชมรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตรได้มอบเงินและสิ่งของที่จำเป็นเพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยด้วย